เออมันเป็นรถแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
อเนกประสงค์นะ
อเนกประสงค์อ่าใช่ เฮ้ยคันนี้ดิอันนี้กระบะอันนี้เขาใส่ข้างบนอะไรเต็มเลยอะ
ลุยเลย
เออ
มีเหรอมีมีบันไดด้วย
เออ
เอ็ม จี นะเอ็ม
โอ้โห
จีเขาจะขายรถกระบะนะเอากระบะเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันใหญ่มากเลยอ่ะทำไมมันใหญ่เงี้ย
เนี่ย Extender เอ็ม จี Extender
เออ โอ้โหอย่างลุยเลย ลุยมากเขาบอก เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ อืม อันนี้เรามาช่วงเช้าเลยนะแบบว่าก็เลย ยังไม่เดินชนคนเท่าไหร่นะ <laughs> คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ ไอ้นู่นนู่นจะมีเต็นท์แบบว่าเป็นบ้านอะไปดูเต็นท์ที่ เวลาไปออฟโรดอะ มีรถอะไรอะเฮ้ยอันนี้รถไฟฟ้าแน่เลยอะ รถเสียบชาร์จแน่เลยไปดูดิ เออ อะไรอ่ะอ ORA GOODCAT เหรอ ยี่ห้อน่ารักจัง นี่ยี่ห้อเหรอเนี่ย โอ้ยรถชาร์จเหรอคะ อันนี้เป็นรถชาร์จไฟใช่ปะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไปดูรถไฟฟ้า น่ารักอ่ะ ดูบรรยากาศ ว้าว อุ๊ย นี่เป็นหุ่นหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> นึกว่าหุ่น สวยจัง <laughs> ค่ะ
เราเข้าใจแหละค่ะว่าประเทศไทยในเรื่องของหน้าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราทางรองทางรองรองรับมาเดี๋ยวอนาคตห้าสิบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าสามารถอัปเกรดตัวนี้ค่ะ smart home ได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการก็ได้ แล้วยิ่งรถไฟฟ้าก็ต้อง
อ๋อนี่มันขับซ้าย
อะไรมาก อันนี้เป็นโมเดลจีนค่ะลูกค้า
<laughs> อ๋อ
ยังไม่มีเนี่ยมาบังคับเขาเนี่ยเมื่อไหร่จะให้จองเมื่อไหร่จะให้จอง
อ๋อ หมายถึงว่าในไทยนี่คือ
เราจะต้องเป็นขวาค่ะ
ยังยัง
อ๋อ เหรอ
เดี๋ยวต้องรอดูโมเดลไทยอีกทีอะค่ะ
<chuckles>
อันนี้เราเอามาโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่ามันจะเป็นสเปคแบบนี้
จะมีแบบนี้
เอามาหลอกล่อใช้
ใช่ค่ะ
เออเอามาหลอกล่อ
คำว่าอย่างนี้มาหลอกล่อลูกค้า
ทำให้เขาอยากอยากนะ
อ่าแล้วก็จากไป
ใช่ ๆ
อย่าเพิ่งจากไปค่ะ รอรอซื้อรถหนูก่อนค่ะ
รอรอรอแกก็รอ
มันมันคุณสมบัติยังไงบ้างอะคะโทษค่ะค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวอี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ สามร้อย กิโลนะคะ ตัวนี้แรงบิด แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรค่ะ แรงม้า สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวนี้ความเร็ว
อืม
top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ค่ะ เหมาะกับเป็น city car ค่ะ ในเมือง
อืมค่ะ
ในเมืองไปตลาดไปอะไรอย่างนี้เล็กๆตัวนี้ได้
ก็ทำงาน คนที่ไปทำงานประจำทุกวัน อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นในในค่ะ
ที่ค่ะ
ก็คือการชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สามกิโล สมมุติว่าคุณพี่ขับรถจากออกจากบ้านเช้าไปทำงานที่ออฟฟิศเย็นกลับอันนี้คือสบายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
city
อ๋อ
ยัง
car
แล้วพี่ก็กลับมาชาร์จใช่ไหม?
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
ถูกต้องชาร์จไฟบ้านได้ค่ะสถานีชาร์จได้ค่ะตัวนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่รูปลักษณ์โอเคนะ พูดถึง
โมเดลที่ลูกค้าเห็นจะเป็นโมเดลนี้เลยค่ะ
อืม ๆ
แต่พอเข้าไทยอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพวงมาลัยอะค่ะ
อืม อาใช่
ต้องเป็นขวาอยู่แล้วค่ะ
เปิดท้ายรถได้ไหมอะ?
ยินดีค่ะ
สรุปได้ไหม
อ๋อ ก็คือ อ่า ใช้แบบว่าเล็ก ๆ เนาะ ซื้อของ อะไรอย่างงี้แล้วก็ใส่ท้ายรถตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แบบเป็น city car
เป็น City Car จริง
ถูกต้อง
ๆใช่ไหมคะ?
แต่ถ้าระยะทางไกลแนะนำเป็นน้อง GOODCAT นะคะ
จะมีใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ ตัวนู้นจะวิ่งได้
อ๋อเหรอ
ห้าร้อย กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ
อันนี้อันนี้คือเล็กสุดไหม หรือยังไง?
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว อี วี เริ่มต้นนะคะ ที่ในจีน ถ้าในจีนเขาจะใช้เป็นรถเอ่อแท็กซี่
แท็กซี่
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ที่อ่าที่ประเทศเขามีในเรื่องของสถานีชาร์จรองรับมาก worldwide กว่าเราอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรบกวนปิดก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ดู อา ความสวยงาม เออ โอเค มันก็ดูแน่นหนาเนาะดี
นี่ค่ะแล้วก็ feature นะคะของคันนี้จะอยู่ที่กระจกเวลาก่อนที่เราจะลงจากเอ่อรถอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีกระจกมองด้วยก่อนที่เราจะเปิดประตู
รถว่ารถมา
ว่ามีรถมาหรือเปล่ามีเอ่อสิ่งของกีดขวางหรือเปล่าก่อนเปิดประตูก่อนจะลงจากรถอะค่ะ
ต้องบอกผู้โดยสารนะคะ ดูด้วยเวลาเปิดเออ
ดูเออ ต้องเปิดดูด้วย ใช่ๆ
เออแล้วข้างหน้ามีไหมอ่ะ
ข้างหน้าไม่มีค่ะ
คนขับ คนขับไม่มีมีแต่คนนั่ง
เพราะว่ามีกระจกอยู่แล้ว
มีมีกระจกข้าง
อ๋อ
ๆ อยู่
ถูก
ไม่ดู
แล้วอืม
ต้อง
ค่ะ อ๋อ
ไม่เลือกได้ค่ะ มามาดูสิคะ
อ๋อ
ใช่ไหมเออ สี่หกอ่ะ
ท่าทางจะเอาจริงนะคะ
อ๋อ ค่ะ จะต้องดูข้อมูลให้แบบว่าลึกเลย
ตัวนี้จะเป็นแบตที่ใช้งานทั่วไปนะคะ ก็คือพวกเปิดแอร์เปิดไฟ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ
คอมคอมแอร์อยู่
คอมแอร์
ขอโทษค่ะ ด้านหน้าตรงนี้มีแผง
อันนี้พัดลม ตัวคอมน่าจะอยู่
พี่ไออ้าวพี่ไอพี่ไอ
นี่นี่นี่คอมแอร์
อินเตอร์กราฟิกข้างในนี่เป็นตัวเครื่องนี่จะตอบไม่ได้ละเอียดนะคะว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหน
นี่นอนอยู่คอม
อ๋อ นี่คือ
มันวิ่งได้ระยะ
แต่ว่า
นี่คือแบ
ทางเท่าไหร่
ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้สามร้อยค่ะ
ตชาร์จ
สามร้อยกิโลค่ะ
มันใช้เวลาในการชาร์จ
เวลาชาร์จในการในการชาร์จนานไหม
อานานไหม?
อ่าถ้าเป็นตัวไฟบ้านนะคะ ก็จะชาร์จอยู่ประมาณสิบชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวสถานีชาร์จก็ประมาณสี่สิบห้า
โอ้ สถานีชาร์จใช้แค่ สี่สิบห้า นาที แต่ว่าต้องมีจุดชาร์จเนาะ มีสถานีชาร์จ
ถูกต้อง
อืม
ตัวชาร์จก็ชาร์จตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้ตัว normal charge ตัวนี้ตัว fast charge
อ๋อ
อ๋อ หมายถึงถ้า ถ้า ถ้าเราไปสถานีเราก็ชาร์จตัวนี้ค่ะ
สถานีใช้ตัวนี้
ที่บ้านเราก็ใช้อันใหญ่
ใช่
อ๋อ มาถ่ายค่ะ ยูทูบไปรีวิว
นี่สุดยอดค่ะสุดยอด ทีนี้หมายถึงว่าถ้าเขาจะแบบ คืออนาคตติดต่อที่ มีเหมือนกับว่าผู้จำหน่าย
อ๋อตัว partner หมายถึงตั่วศูนย์บริการหรือว่า partner คะ
ค่ะ ใช ใช่ อ่าก็คือ partner ที่จะแบบว่านำเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรียนแจ้งแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ตัวที่เป็นรุ่น ORA กับ Black Cat นะคะเราเราจะยังไม่ได้ขอเข้ามาว่าเราจะ นำมาขายจำหน่ายไหม แต่ว่าที่เข้ามาชัวร์ๆนะคะ ในตัวที่เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นน้อง Good Cat ตอนนี้ครึ่งปีหลังมาแน่นอนค่ะ ตัวนี้
ค่ะ
ลูกค้า
ตอนนี้ตั้งไว้เท่าไหร่
อะไรนะคะ
ตั้งราคาไว้
ราคายังพอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอ recheck กับทางผู้บริหารว่าเขาจะนำเข้ามาทั้งคันหรือว่านำมาประกอบในไทยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามไตรมาสครึ่งหลังอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ไอ้ตัวใหญ่ตัวนู้น
อันนั้นจะเป็นตัวอ่า plug-in hybrid อะค่ะ แต่เอามาโชว์ให้เห็นว่าเป็นลักษณะนี้แต่ยังไม่มีเข้ามาค่ะ
ยังยังยังไม่มีเข้ามา
ถูกต้องค่ะ ที่ขายชัวร์ๆเลยนะคะ จะเป็นอ่า Haval เอช หก ไตรมาสสองมีขายแน่นอนค่ะ
ปลั๊กอินปะ
อ่าตัวนั้นเป็นไฮบริดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรีบไปดูตัวนี้
อย่าเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ล้ำมากค่ะคันนี้
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขากำลังปรับให้เข้ากับไทย
สอบถามได้นะ
ค่ะอา